ของชุมชนสีขาวอะค่ะ
ครับโครงการหนองบัวสีขาวเนี่ยนะครับก็เป็น คำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้ดำเนินการ แล้วก็ทางศูนย์ยาเสพติดจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านเป็นประธานท่านก็ได้ ออกคำสั่งออกแผนปฏิบัติการมาเรียบร้อยแล้วนะครับระยะก็เป็นระยะเร่งด่วน3 เดือนนะครับเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดหนองบัวลำภูแบบยั่งยืน นะและแบบครบวงจร ก็มีทั้งกระบวนการ ป้องกันกระบวนการปราบปราม กระบวนการบำบัดรักษานะครับ ในเรื่องของวันนี้ที่เรามาดำเนินการเนี่ยเป็นเรื่องของขั้นตอนของการ บำบัดรักษาคือกระบวนการค้นหา นะครับค้นหาผู้ป่วยผู้ใช้ผู้เสพและผู้ที่ ผู้ป่วยจิตเวชนะเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาอย่างมีกระบวนการ โดยเรามีโครงการชุมชนยั่งยืนเนี่ยเป็นตัวอย่างอยู่แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการโครงการชุมชนยั่งยืนทั่วประเทศเมื่อ งบประมาณที่แล้วนะครับปี 65 ก็ได้ ประสบผลสำเร็จอย่างเช่นที่จังหวัด ขอนแก่นนะสภ.กระนวนนะครับได้ที่1ของประเทศ นะได้โทษทีฮะสภ.ชนบทได้ที่1ของประเทศโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับถือว่า หนองบัวลำภูเนี่ยก็ ดำเนินการต่อในลักษณะเดียวกัน นะครับในลักษณะคล้ายกันขั้นตอนตอนนี้เป็นเรื่องของการ ค้นหาผู้ป่วยผู้เสพผู้ติดเข้าสู่กระบวนการคัดกรองนะครับ ซึ่งทางศูนย์ยาเสพติดจังหวัดเนี่ยมอบหมายให้ฝ่ายปกครองและตำรวจนะครับดำเนินการค้นหา กระบวนการค้นหาเนี่ยก็ ต้องมีขั้นเตรียมการขั้นปฏิบัติการและก็ขั้นส่งต่อความยั่งยืน
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงขั้น เตรียมการ คืออบรมเจ้าหน้าที่ก่อน อบรมเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการที่จะไปค้นหา ผู้ใช้ยาเสพติดหรือผู้ป่วยหรือผู้ป่วยจิตเวชนะครับเข้าสู่กระบวนการ
ค่ะ
เนี่ยต้องมีความรู้เรื่องเหล่านี้นะครับถึงจะลงพื้นที่ได้
ค่ะ
นะ
เพื่อให้หนองบัวลำภูเป็นโมเดลต้นแบบสีขาวเนี่ยระยะเวลาในการที่จะ ดำเนินการนี่มากน้อยเพียงไหนคะ
ระยะตามโครงการเนี่ย3 เดือนแต่ในเรื่องของการค้นหาเนี่ยใช้เวลา2 สัปดาห์ นับจากวันที่ 16 เป็นต้นไป 16 ธันวาถึง 27 เนี่ยกระบวนการค้นหาจะดำเนินการเสร็จสิ้น แต่กระบวนการวันนี้ถึงวันที่ 15 เนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ผู้ค้นหาหรือเรียกว่าทีมค้นหาเพื่อให้มีความรู้ในเรื่องของการค้นหาครับ
ครบ3 เดือนวันไหนที่เราจะสามารถประกาศได้ว่าเป็น
พฤศจิกา
จังหวัดสีขาวครับ
31 มกราคมนะตามโครงการ นะครับ ถามว่าจะประกาศได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ผู้ที่เข้ามาบำบัดรักษาเพราะว่าระยะบำบัดรักษานั้นต้องต่อเนื่องนะบางคนก็3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งอันนี้เป็นไปตามที่สาธารณสุขเขาดูแลนะครับ
ค่ะ
ความคาดหวังของท่านคาดหวังไว้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
คาดหวังไว้ 100% เลยครับ นะเพราะว่าต้องเป็นหนองบัวสีขาวให้ได้ เฟสแรกนะครับระยะแรกเนี่ยมันมีทั้งหมด67 อปท.นะครับเราเอาอปท.ละ1ชุมชน นะครับโดยอปท.จะสนับสนุนงบประมาณให้ ในการค้นหานะครับ หลังจากนั้นเฟส2นะครับอีก566ชุมชน หรือ566หมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นระยะที่2ซึ่งก็ต้อง ประสานแล้วก็คุยกับ ประชุมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนเกี่ยวข้องเพราะต้องใช้งบประมาณพอสมควรนะครับในเฟสแรกเนี่ยวันนี้อย่างวันนี้ท่านผู้ว่าท่านใช้งบ CEO ประมาณ 700,000 กว่าบาทในการอบรม วันนี้อบรมที่นี่นะครับหลังจากนี้ก็จะไปอบรมทุกๆสถานี นะทุกอำเภอ นะครับอำเภอละ1รุ่น อำเภอละ1รุ่น อบรม รวมแล้วนะครับประมาณ6รุ่น6รุ่นเนี่ย 1,600 กว่าคน เจ้าที่ค้นหานะครับเจ้าที่ค้นหามีทั้งตำรวจมีทั้งฝ่ายปกครองมีสาธารณสุขและก็คณะกรรมการคุ้ม ประมาณ 1,600 กว่าคนเสร็จ
ท่านครับนั่นคือกระบวนการ ที่จะเริ่มต้น โครงการชุมชนอย่างยั่งยืนในส่วนของผู้ค้าล่ะครับท่านมีมาตรการดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
ใช่ ผู้ค้า สำหรับมาตรการผู้ค้าเนี่ยนะครับ1การตั้งจุดตรวจจุดสกัดนี่ก็เป็นมาตรการการลำเลียง มาตรการขยายผลนะครับ หลังจากที่พอ เจ้าที่ลงพื้นที่ค้นหาผู้เสพแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวผู้ค้าว่าใครเป็นผู้ค้า
อ๋อ
ในส่วนกระบวนการ ปราบปรามนะครับฝ่ายตำรวจและฝ่ายกองกำลังก็เข้าดำเนินการขณะนี้เนี่ยเราดำเนินการไปแล้ว ค้นไปแล้ว19ครั้ง500กว่าเป้าหมาย500กว่าหลังคาเรือน ได้ ยาเสพติด ไปจำนวนมากเลยนะครับได้เยอะพอสมควรได้ทั้งผู้ค้าผู้ขายแล้วก็ยาเสพติดและก็ที่สำคัญคืออาวุธปืนได้เป็นร้อยกระบอกนะครับดำเนินการไปแล้วตั้งแต่เดือน พฤศจิกายนจนถึงปัจจุบันและก็จะดำเนินการต่อเนื่องไป
ท่านครับ กรณีที่มีคำกล่าวหาว่ายาเสพติดเนี่ยตำรวจเป็นตัวการซะเองนี่ท่านจะทำยังไงเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ในส่วนของ ข้าราชการตำรวจหรือส่วนที่เกี่ยวข้องที่เป็นข้าราชการ ก็อยู่ในมาตรการนะครับอยู่ในมาตรการของท่านผู้บัญชาการท่านเน้นนะฮะตำรวจต้องสีขาวในส่วนหนึ่งนะครับตรวจปัสสาวะ ข้าราชการตำรวจไปแล้ว 2,000 กว่านาย นะครับ ตรวจไปเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนกับที่ฝ่ายปกครองเขาทำเขาก็ตรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับตำรวจแล้วก็ตรวจก็มีการดำเนินการ ส่วนผู้ที่มีแนวโน้มว่าจะ มีพฤติกรรมเกี่ยวข้อง หากพบการกระทำผิด ที่ชัดเจนหรือมีพยานหลักฐาน เราดำเนินคดีอาญาไม่มีการละเว้น หรือถ้า ไม่มีพยานหลักฐานแต่ ฟังได้ว่า มีส่วนเกี่ยวข้องก็ ให้ออกจากราชการตั้งคณะกรรมการวินัยร้ายแรง แล้วก็ให้ออกจากราชการ อันนี้เราทำเข้มข้นและจริงจังมาก โดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการยันยงเวชโอสถท่านไม่เอาไว้ครับเรื่องนี้ท่านพูดในที่ประชุมทุกเวทีแต่ข้าราชการตำรวจต้องเป็นตัวอย่างให้ได้ครับ